มา ป้อแม่ปี้น้อง วันนี้มากิ๋นอาหารสิงโต ที่ E-FARM LAMPHUN อาหารสิงโตครับ นี่ ส้าจิ๊น ส้าจิ้นควาย เหมาะ ไม่ได้กินนานแล้วครับ คาวตอง ทางเหนือเขาเรียกผักกาดตอง หรือว่าพลูคาว ต้นคาวตอง กิ๋นกับส้าควาย เหมาะขนาด หอมกระเทียม หอมแดง สุดยอด ผักกาดขาว ผักไผ่ ทางเหนือเขาเรียกหอมไฟ ผักไฟ หอมไฟ หอมด่วน หอมด่วนคือสะระแหน่ เหมาะขนาด ส้าจิ้นควาย อีสานเขากินจุ ซอยจุกัน ทางเหนือ ส้าจิ๊น ส้าเดิ๊ก อร่อยมาก มากินด้วยกันครับ ต้องขอบคุณเสี่ยแบ็คครับ เสี่ยแบ็คจัดให้ เอาส้าจิ๊นมาให้พี่ชาย ขอบคุณเสี่ยแบ็ค เจ้าของร้านยุ้ยโฟน ร้านโทรศัพท์มือถือ หน้าตลาดบ้านเส้ง เทศบาลบ้านแป้น ลำพูนนะ แล้วก็เจ้าของบ่อกุ้งก้ามกราม <coughs> กุ้งแม่น้ำ เอาส้าจิ๊นมาให้พี่ชาย ตัวเองไปเที่ยว ขอบคุณมากครับ อร่อยครับ ส้าจิ๊น กิ๋นตี้ E-FARM ละปูนเจ้า ลำขนาด สุดยอด